สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบผมแกล้วกล้า วันนี้ทีมงานได้ปล่อยอัปเดตมาแล้วนะครับ หลายคนก็น่าจะเข้าไปเล่นกันแล้ว ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ อย่าลืมเข้าไปอัปเดตใน App Store หรือว่า Play Store นั่นเอง คือผมเนี่ยตกใจมากๆเลยนะครับ พอเข้ามาในเกม ก็เห็นว่าด้านขวามือเนี่ยมีน้ำตกเข้ามาในเกม Clash of Clans สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเกม Clash of Clans มีน้ำตกด้วยนะครับ สมัยที่เข้ามาแรกๆเลย แต่ผมเองก็น่าจะไม่ทันนะครับ ฟังว่าไม่ทันเหมือนกัน ก็จะมีน้ำตกด้วย สาเหตุที่ทีมงานเอาออกไปนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนโทรศัพท์นะครับ มีแรมนะครับ แล้วก็มี CPU ที่ค่อนข้างต่ำ ก็เลยไม่สามารถที่จะประมวลผลได้ทำให้โทรศัพท์ส่วนใหญ่นะครับจะค้างครับ เพราะว่ามีน้ำตกนั่นเอง ทีมงานก็เลยเอาออกไป แล้ววันนี้นะครับ เมื่อเทคโนโลยีมันพร้อมครับ สามารถที่จะเพิ่มน้ำตกเข้ามาได้ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบฉากที่สวยงามเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าพวกต้นไม้นะครับที่อยู่ด้านรอบรอบด้านนะครับ ก็จะได้รับการออกแบบใหม่ เป็นต้นไม้พุ่มไม้นะครับที่สวยงามมากๆเลย วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับสั้นๆ ชิวๆนะครับสบายๆหลังจากเกมปล่อยอัปเดตนั่นเอง ถ้าเรานะครับกดไปที่โปรไฟล์ของเรา และเลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะเห็นว่าเรานะครับจะมี skin นะครับบอกด้วยนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยมี skin อะไร ที่เราสวมใส่อยู่ตอนนี้ ซึ่งผมเองนะครับมี skin ของราชันสุขสันต์นะครับหรือว่าราชันแคทมัดนะครับก็จะเป็น skin ของ King แล้วก็ Queen เนี่ยผมจะเป็นราชินีฤดูใบไม้ร่วงครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ผู้คุมขาปาร์ตี้นะครับกับ skin ของปูวอร์เดนคุณผู้ชมท่านใดที่มี skin ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ มันเหมือนเป็นความยังไงอ่ะชื่นชอบของเรานะครับ ได้เข้ามาดูก็รู้สึกอิ่มเอิมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอิ่มอกอิ่มใจนะครับ อิ่มอกอิ่มใจได้มี skin เท่ๆนั่นเอง แล้วก็วันนี้นะครับผมเองจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมการเปลี่ยนหน้าตาของ skin ใหม่นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไป และสามารถที่จะเลือกเปลี่ยน skin ได้เลยนะครับ เราสะสม skin ไหนก็จะมี skin ให้เราเปลี่ยนได้เลย และเลือกเปลี่ยนได้ทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็น King Queen Warden ครับ หรือว่าถ้าใครอยู่บ้าน 13 ก็จะมีเจนะครับ แต่ว่าเจเนี่ยยังไม่มี skin ให้เปลี่ยนนะครับ ก็ต้องรอกันอีกนานนิดนึง โอเค แล้วตอนนี้นะครับทีมงานก็ทำการเพิ่มเข้ามานะครับ คือผมเนี่ยเคยเดาไว้ว่าทีมงานจะไม่เอา skin ใน Season Challenge มาขายนะครับ แต่ว่าผมคิดผิดนั่นเอง ทีมงานครับได้ทำการเพิ่ม skin ที่เราที่ยังไม่ได้รับนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำแต้มมา ก็จะเอามาขายด้วย โดยราคานะครับจะอยู่ที่ 1,500 เม็ดนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะสะสม skin สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับในหน้าร้านค้า skin นั่นเอง ก็ถือว่าได้สะสมกันไปนะครับ ถามว่าแพงไหม 1,500 เม็ดก็ใช้ได้เลยนะครับ ราคาเปรียบเทียบก็น่าจะประมาณกับ skin ของมู่หลานนะครับที่เข้ามา แล้วก็ตอนนี้นะครับในร้านค้าเนี่ยจะมีแพ็กเกจเข้ามาขายนะครับเป็นข้อเสนอพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจที่ได้รับไอเทมเวทมนต์นะครับที่เป็นค้อนต่างๆครับแล้วก็มีรูนต่างๆด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับมีอันนี้หอกพลังซูเปอร์ก็จะมีรูปปั้นด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปปั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีวางแผนนะครับทำการซื้อแพ็กเกจในเกม Clash of Clans นะครับหรือว่าจะทำการซื้อ skin ของตัวละครต่างๆครับสามารถที่จะทำการสนับสนุนช่องแกล้วกล้าได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดไปที่การตั้งค่า เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับจะมีแถบเมนูบูบูซ่านครับให้คุณผู้ชมกดใส่รหัสและกรอกรหัสแกล้วกล้านะครับ KLAWKLA นะครับเวลาที่คุณผู้ชมนะครับกรอกรหัสแกล้วกล้า และทำการซื้อเพชรซื้อแพ็กเกจนะครับซื้อบัตรทองคำแกล้วกล้าจะได้รับส่วนแบ่งกลับคืนมาเล็กๆน้อยๆซึ่งคุณผู้ชมนะครับจะไม่เสียเงินเพิ่มเติมเลยจ่ายเท่าไหนก็จ่ายเท่านั้นเอง แล้วก็โค้ดนี้นะครับมีระยะเวลาทั้งหมด 7 วันนะครับถ้าครบ 7 วันแล้วมันจะหายไปโอเคเรามาพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่อัปเดตนี้มีก็คือการเพิ่มเข้ามาใหม่ของสิ่งก่อสร้างอันนี้นะครับก็จะเป็นโรงที่บูทหารได้นะครับสามารถที่จะทำให้ฐานของเราโหดขึ้นเก่งขึ้นเทพขึ้นนั่นเอง ผมก็ได้ทำการโพสต์ในแถบชุมชนไปนะครับว่าถ้าเกมอัปเดตเพื่อนๆอยากให้แก้ว boost ซุปเปอร์ทหารตัวไหนอย่าลืมกดติดตามนะก็มีคนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตครับประมาณ 2,000 กว่าคนเลยโดยมีก๊อปปี้รับรวมครับได้มา 6% ซุปเปอร์ยักษ์นะครับได้มา 17% และก็ซุปเปอร์นักระเบิดกำแพงได้มา 14% แต่ที่เยอะที่สุดเลยนะครับก็เป็นซุปเปอร์คนเถื่อนครับได้มาถึง 64% เลยทีเดียวผมก็เลยจะทำตามที่คุณผู้ชมขอนะครับก็คือเราจะ boost ซุปเปอร์คนเถื่อนแต่ก่อนที่เราจะ boost นะครับมาทำความรู้จักกับซุปเปอร์ทหารกันก่อน สำหรับซุปเปอร์ทหารครับก็จะเป็นระบบใหม่ที่เข้ามาครับเราสามารถที่จะเลือก boost ทหารตัวไหนก็ได้พอ boost นะครับทหารตัวนั้นจะเป็นระยะเวลา7วันครับอย่างเช่นผมจะ boost ซุปเปอร์คนเถื่อนครับผมก็จะใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนได้7วันและผมไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปใช้ Barbarian ได้นะครับคนเถื่อนเนี่ยผมจะใช้ไม่ได้ต้องครบ7วันก่อนครับถึงจะใช้ได้พอครบ7วันแล้วนะครับต้องรออีก7วันถึงจะมาใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนได้อีกทีแต่ระหว่างนั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นได้เพื่อที่จะไม่ให้เรานะครับใช้ตัวซ้ำๆนั่นเอง โอเคนะผมจะทำการ boost Barbarian เลยนะครับโดยเลเวลนะครับจะเข้ากับเลเวลที่เรามี Barbarian นะครับกลายเป็นซุปเปอร์คนเถื่อนใช้ 50,000 น้ำดำ โอเคผม boost แล้วนะครับผมก็จะจัดเซตนะครับไปทำการปล้นเลยถ้าหากว่าเราเข้ามาเซตทหารนะครับก็จะเห็นว่าแถบของ Barbarian ครับจะกลายเป็นซุปเปอร์คนเถื่อนครับที่มีด้านหลังเป็นฉากสีแดงแล้วก็มีกรอบสีทองถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยผมจะกดหมดเลยนะครับดูซิว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัว ก็ได้มาทั้งหมด52ตัวนะครับผมขอเอาไปหมดเลยแล้วก็ผลิตทิ้งไว้นะครับกดเพชรเลย จากนั้นนะครับผมเองจะแนะนำนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะทำการขอทหารได้แบบใหม่นะครับโดยที่เราจะทำการผมกดผิดนะครับกดขอทหารและจะมีด้านขวามือบนครับเป็นเหมือนดินสอครับเราสามารถกดได้และเรานะครับสามารถที่จะทำการขอทหารโดยที่เราต้องการได้หมดเลยนะครับผมจะขอเป็นโกเลมน้ำแข็งครับ3ตัว ผมได้2ตัวนะครับแล้วก็มีบ้าน1ขวดกับศิลาจอมถล่มนะครับแล้วก็จะขอเป็นยักษ์1ตัวละกันก็กดยืนยันนะครับ ผมจะลบข้อความออกไป แล้วก็กดส่งครับนี่หน้าตามก็จะบอกนะครับว่าเราขออะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะใช้บ้านใหญ่นะครับส่งมาให้กับบ้านเลเวล11อันนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับเข้าเกมก่อน ก็จะมาขอฐานกันถือว่าง่ายเลยนะครับต่อไปเราก็จะไม่ต้องเจอกับคนส่งฐานผิดแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับฐานกันได้เลยผมขอส่งทหารให้ก่อนครับ โอเคส่วนเพื่อนด้านบนเดี๋ยวผมมาส่งให้นะครับก็จะได้รับทหารตามที่เราต้องการเลยทีเดียวไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครส่งผิดอีกแล้ว จากนั้นนะครับผมเองจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการเล่นกันโดยทำการใช้เป็นซุปเปอร์คนเถื่อน52ตัวนะครับเป็นเลเวล8มาดูกันว่ามันจะเถื่อนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็จะเข้าไปนะครับหาบ้าน ผมว่านะครับผมโจมตีบ้านหลังนี้เลยนะครับไม่หานานนะครับเราจะเข้ายังไงดี ผมคิดว่านะครับผมจะเจาะเข้าไปผมก็จะทำการใช้น้ำยากระโดดที่มีนะครับลงไปเริ่มต้นนะครับผมจะเข้าทางด้านขวามือก่อนละกัน ก็จะเข้าด้านนี้นะครับปล่อยน้ำยากระโดดลงไป1ขวดและ1ขวดตรงนี้นะครับจากนั้นก็ปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไป จากนั้นก็ปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับก็จะปล่อยลงไปแล้วก็ทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับจากนั้นผมจะทำการใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับก็จะปล่อยลงไปหมดเลย ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไป1ขวดนะครับค่อยๆเล่นนะอาจจะเล่นง่ายๆนะครับมาดูกันว่าเราจะเก็บ2ดาวได้หรือไม่ จากนั้นก็ปล่อยลงไปหมดเลยนะครับซุปเปอร์คนเถื่อนเข้าไปนะครับผมทำการใช้ skill อีโทโทมใช้ skill มาเล็กเทลดานะครับแล้วก็ทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปด้านบนด้านล่างครับซุปเปอร์คนเถื่อนของเราก็จะทำการโจมตีเข้าไป คือแบบมันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงครับถ้าหากในอนาคตเนี่ยทีมงานอาจจะปรับสมดุลและทำให้มันกากลงนั่นเองใครที่จะเล่นนะครับต้องรีบเล่นเลยนะครับไม่ในอนาคตนะครับอาจจะมีการ nerf ตัวฐานตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆเหมือนกันนะครับอาจจะมีการ nerf การ buff ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าตัวไหนมันโหดตัวไหนมันอ่อนก็จะมีการปรับนั่นเอง นี่ขนาดผมลงง่ายๆนะครับลงชิวๆก็ยังได้มา2ดาว 72% เลยทีเดียวนะครับถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ทำการโจมตีต่อไปนะครับดูเหมือนว่า ซุปเปอร์คนเถื่อนครับจะตายลงไปหมดแล้วนะครับที่เหลือนะครับอ้าวยังไม่ตายมี1ตัวนะครับแล้วก็ซีแง่แก่ตายลงไปตรงนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับทำการโจมตีเข้าไปนะครับซึ่งโกเลมน้ำแข็งก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับและซูเปอร์คนเถื่อนก็เกือบตายมันมีเลือดที่เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าใช้ความจุที่มากขึ้นเป็น5ช่องนั่นเองหมายนี้เราก็น่าจะทำการเก็บ3ดาวได้นั่นเอง โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าการที่เราใช้ซุปเปอร์คนเถื่อน50กว่าตัวนะครับทำการปล้นสามารถที่ทำการเก็บ3ดาวได้สุดยอดเลยนะครับและคุณผู้ชมท่านใดเลยครับตอนนี้ใช้ซุปเปอร์อะไรอยู่นะครับสามารถที่จะไปใช้กันได้เลยยังไงก็วางแผนให้ดีนะครับว่าจะใช้อะไรเพราะว่าเราต้องรอถึง7วันเลยครับไม่สามารถที่ทำการยกเลิกได้ต้องวางแผนให้ดีนะครับว่าจะใช้ตัวไหนก็จะใช้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว อันนี้ผมเองครับก็จะทำการโจมตีต่อไปดูเหมือนว่าปูเดนนะครับจะซัดเข้าไปที่ขุดเจาะน้ำม่วนครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็จะทำการโจมตีเข้าไปและธนูทำการโจมตีแต่ปูนะครับโจมตีเข้าไปที่ โครงกระดูกอากาศนะครับซึ่งมันไม่ได้โจมตีอะไรเลย และคิงกับเจนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเองก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับใส่เข้าไปนะครับและเหลือเป็นทางฝั่งของสนามหญ้าครับอันสุดท้ายอยู่ด้านขวามือนะครับก็ทำการโจมตีเข้าไปปูเดนค่อยๆทำการโจมตีนะครับใส่เข้าไปและเราก็เก็บมาได้3ดาว 100% เต็มถือว่าไม่เบาเลยนะครับกับซูเปอร์คนเถื่อนครับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้นะครับก็อย่าลืมไปใช้กัน วันนี้ผมเองก็จะให้คุณผู้ชมดูนะครับตอนนี้มันมีอีเวนต์เข้ามาครับเป็นอีเวนต์ที่เราทำการใช้ซูเปอร์ทั้งหมดครับทั้งหมด4แบบเลยนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีเพียงแค่ซูเปอร์คนเถื่อนและไม่มีซูเปอร์ยักษ์ไม่มีซูเปอร์กอบบินหรือว่าไม่มีซูเปอร์นักระเบิดกำแพงสามารถที่จะขอเพื่อนใน clan ได้นะครับก็ขอเพื่อนใน clan แล้วก็มาช่วยกันทำใน clan อาจจะแบ่งกันครับว่าใครจะ boost ตัวไหนจะ boost ตัวไหนนะครับจะได้มีคน boost หลายๆตัว แล้วก็มีโบนัสดาวด้วยนะครับ4เท่ามีการใช้เปก้าด้วยนะครับแล้วก็โจมตีบ้านด้วยได้รับไอเทมเวทมนต์เยอะมากๆเลยวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย